Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ จะมีแนวทางทุกฮานอยนะคะมาฝากกันนะคะวันที่16แนวทางปกติน่าจะกลับมาแล้วนะคะแนวทางหลักของเรานะคะวันที่15เรามาดูกันก่อนนะคะ ทิ้งท้ายนะคะเราก็มาลุ้นกันว่าวันที่16เนี่ยฮานอยหลักของเราจะเปิดจริงไหมนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเปิดจริงนะคะ เรามาดูกันก่อนนะสำหรับแนวทางทุกฮานอยของเรานะคะแล้วต้นบ้านก็จะมี ตารางมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ ตารางเราต้นบ้านได้ก็จะเป็น1 2 3นะทุกคนนะคะแล้วก็7 9 5นะคะ เรามาดูตัวเจาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัวเน้นเด่นอะไรอย่างนี้กันเนาะนะคะตัวเจาะก็จะมีตามนี้นะคะจะเป็น1 2 1 3 1 7 1 9นะคะแล้วก็เป็น2 3นะคะ ตัวเจาะนะไปต่อนะคะ2 7 2 9นะคะ2 7 2 9แล้วก็ไปต่อค่ะเป็น3 7นะคะ3 9นะคะ3 7 3 9แล้วก็7 9นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะก็จะมี10ชุดนะคะตัวกันนะคะตัวกัน เราต้นบ้านก็จะกันเป็น กันเป็น7 6 7 5นะคะตัวกันนะคะก็จะเป็น12ชุดนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะในวันพรุ่งนี้นะตัวเด่นในวันพรุ่งนี้ทุกฮานอยนะคะแล้วต้นไม้คิดว่าน่าจะเด่น1และ3นะคะตัวเด่นในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็น1และ3นะคะ1และ3นะทุกคนพิจารณาดูนะคะว่ามันจะไปทางไหนเนาะนะคะมันจะไปทางไหนอะไรยังไงนะคะถ้าเด่น1และ3เรามาดูกันนะคะมีชุดไหนบ้างก็จะมีเป็น1 2นะคะ1 2 1 3 1 7 1 9 2 3 3 7 3 9นะคะตัวเด่นก็จะประมาณนี้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาขอขีดสีก่อนเนาะนะคะขีดสีนิดนึง จะได้เห็นเด่นๆขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ สงกรานต์บ้านเราก็จะเงียบเหงาเนาะทุกคนไม่เป็นไรนะคะ สู้ๆนะทุกคนนะเดี๋ยวทุกอย่างก็ จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ นะแล้วต้นบ้านเชื่ออย่างนั้นนะขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะแล้วก็ ดูคลิปต้นบ้านนะจะได้ไม่เหงานะคะแล้วต้นบ้านก็ขออภัยสำหรับเมื่อวานด้วยนะคะแต่วันนี้มาลงแล้วทุกคนยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับตัวกันก็จะเป็น7675นะคะตัวกันนะคะแล้วก็สำหรับตารางก็จะมีตามนี้ยังไงก็ขอให้แนวทางของเราเข้าเนาะทุกคนนะคะพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อนะคะและเราก็รอฮานอยหลักก่อนที่16เนาะรอฟังข่าวจากเว็บหลักของเรานะคะว่าเขาเปิดจริงไหมอะไรยังไงนะคะแต่ต้นบ้านคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรพลาดนะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกแน่นอนค่ะยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันแล้วต้นบ้านก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะก็ขอให้ฝ่าฟันวิกฤตไปได้นะทุกคนเนาะนะคะ ค่ะตามนี้ดูแลตัวเองทุกคนนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ